มาครับผมอัปเดตแพ็คหน้าเปิดประจำสัปดาห์นะครับ ก็ต่อไปจะมาให้ทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแพ็คโค้ชนะครับผมฟาบิโอ คาเปโลนะครับ ซึ่งถ้าใครกำลังเลงอยากได้หรือแบบโหสนใจว่าอุ๊ยเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมันแพงเกินไปไหมสำหรับผมโดยส่วนตัวมองว่าคุ้มอยู่ครับ แล้วก็ไม่ต้องรีบก็ได้ มันมีระยะเวลาอีกยาวนานประมาณหนึ่งเลยนะ ประมาณ สอง เดือนกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆเก็บไปก่อนก็ได้ เผื่ออาจจะมีโค้ชใหม่มาระหว่างทางแล้วเราสนใจจะเปลี่ยนทางก็ไม่สายนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยถามว่าชอบไหมผมชอบนะ เพราะว่าผมชอบโค้ชที่ถนัดสองสไตล์การเล่นอยู่แล้ว ซึ่งเป็น long ball ทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ถามว่าโอ้โห link up ของเขาเนี่ยมันช่วยให้ ชนะทุกเกมไหมหรือว่าเล่นดีแบบเห็นผลขนาดนั้นไหมผมว่าถ้าใช้ไม่ถูกที่ถูกทางก็ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็ที่ผมไม่ชอบเลยก็คือมันมีข้อจำกัดตรงที่ link up อ่ะมันเชื่อมแค่กับกองหน้าครับ บางทีผมก็เลือกใช้ที่จะจ่ายบอลออกไปริมเส้นมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติเต็มสิบส่วนตัวผมให้แปดอืมไม่แย่ แต่มีไว้ก็ดีเหมือนกันไม่เสียหาย แล้วก็ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งลองมาเคาน์เตอร์กับ long ball ถ้าชินนะ บอกเลยว่าเกมรับโคตรแน่นครับ เวลาบุกยิ่งถ้าใครชอบแบบบุกสวนกลับอ่ะมันแน่นอนนะ ส่วนตัวแพ็ควันนี้มีมาทั้งหมด สอง แพ็คด้วยกันเนาะก็จะเป็นตัวรับเซอาตาลีในบรรดาแพ็คเนี้ยส่วนตัวผมชอบแค่คนเดียวก็คือตัวดีด้าผมว่านานๆทีผู้รักษาประตูจะมาครับ แล้วก็ด้วยความที่ส่วนสูงค่อนข้างโอเคนะ ค่าพลังอะไรก็แต่ เก้าสิบเบ็ดเสร็จหก ค่าพลังที่ผู้รักษาประตูควรมีที่สำคัญสุดเลย ผมยกให้ในเรื่องของ skill นะครับสุดพิเศษที่มาเพิ่มเติมให้ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบผู้รักษาประตูคนไหนก็ได้ที่มี skill นี้นั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกไปอีกอย่างที่ชอบก็คือสไตล์การเล่นครับ ผมชอบผู้รักษาประตูที่พร้อมออกมาตัดเกมไม่ได้แบบต้องยืนปักหลักในกรอบเขตโทษนะครับ อืมส่วนตัวชอบแค่คนเดียวเลยนะ ถ้าแพ็คนี้ใครสนใจ แล้วก็แพ็คต่อมา อันนี้เนี่ย ส่วนตัวผมเฉยๆนะ ผมว่ามันมันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่สุด ถ้าจะเอาแบบซื้อไปเล่นกับโค้ชฟาบิโอก็เฉยๆอ่ะ เอาจริงๆ ผมว่ามันเก็บรอได้นะ เก็บ eFootball coin ที่เรามีรอไปจัดแพ็คอื่นดีกว่านะครับ อืม ส่วนนาโปลีอันนี้ยิ่งเฉยๆเลยนะครับ ผมว่าโอ้โห ไม่สุดสุดๆ ชอบอย่างเดียวคือชอบ background card ผมว่าสวยดีนะ แล้วก็สีสันแค่นั้นเลยครับ ส่วนแพ็คนี้เนี่ย ประเด็นเนี่ยอยู่ที่ว่าดวงเนาะว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้ แต่ถามว่าสัปดาห์นี้น่าแบบเหมาแพ็คไหม ผมว่าก็ยังอยู่ดีนะครับ อืม ส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นแพ็คเดิมๆที่เราเคยเปิดเคยแลกกันมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แพ็คใหม่มันก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสรุปจากความเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าที่น่าสนใจเลยในบรรดาแพ็คใหม่ที่มาผมยกให้แพ็คนี้เลย แล้วก็ตัวรับเนี่ยใครอยากได้ดีๆแน่นๆ ลองแพ็คนี้ดูได้ครับ โดยเฉพาะผู้รักษาประตูนั่นเอง แล้วก็ตัวโค้ชเนี่ยผมว่า อยากจะลองหัดลองเปลี่ยนไปเล่นสไตล์การเล่นอื่นเนี่ยจะไว้ไม่เสียหายแน่นอนครับ เพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าแพ็คไหนน่าสนใจหรือว่าเปิดแพ็คไหนไปแล้วบ้าง ได้ใครเกลือไม่เกลือยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ